เมนูวันนี้จ้า แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้จ้า น่ากินบ่ค่ะเบิ่งแหน่อ้วตัวเหมือนเดิมจ้า อ้วตัวเหมือนเดิม หอมๆนัวๆแซ่บๆเลยค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะเบิ่งแหน่ค่ะอุ้ยหอมไปสามบ้านแปดบ้านค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดกันเลย Hello hello hi hi ค่ะ แนวกินวันนี้ค่ะ แนวกินวันนี้ นี่น้ำแหล่ๆนี่ก็น้ำใบย่านางค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นหน่อไม้จ้ะหน่อไม้สดที่เรามาต้มให้จืดนะคะหน่อไม้จากสวนเฮาค่ะ เอาลงในหม้อเราแบบนี้แล้วนะคะ เห็นแค่นี้ก็ฮู้แล้วนะว่าเฮาสิเฮ็ดหยังค่ะ เราจะแกงหน่อไม้กันจ้า มาแกงหน่อไม้กันเถอะกันเถอะ อ่าน้ำยานางกับหน่อไม้เด้อค่ะ เอาลงไปในหม้อแล้วก็เอาข้าวเบื่อค่ะขาวๆนี่ก็คือข้าวเบื่อเด้อค่ะ ปัญหาหลักๆข่อยก็คือการตำข้าวเบื่อบ่แหลกนี่แหละค่ะ ก็สร้างมันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตำข้าวเบื่อบ่เคยแหลกเลย เอาลงไปละลายค่ะ เอาลงไปละลายในน้ำใบยะนางค่ะวันนี้ก็เปิดแก๊สค่ะ ต้มต้มต้ม พริกแห้งค่ะ พริกแห้งสีแดง บักโดดค่ะ บักโดด บักโดดสีเขียว นี่ลูกโดดสีแดงและลูกโดดสีเขียวจ้ะใส่ลงไปเลย เอารอให้เดือดเด้อค่ะรอให้เดือดเด้อ หม้อเดือดแล้วเด้อค่ะ นี่เขาจะใส่นี่ค่ะจำได้บ่เห็ดเผาะข่อย เห็ดเผาะที่ค่อยเอามาถนอมอาหารเด้อค่ะเอามาต้มแล้วก็อัดฟรีซไว้เด้อค่ะ อันนี้เขาก็ออกมาละลายค่ะ เอาออกมาละลายนะคะ จากน้ำแข็งแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้า แกงหน่อไม้มื้อนี้ใส่เห็ดเผาะด้วยเด้อ ใส่เห็ดเผาะน้ำนี่ คิดฮอดเนาะบ่ได้กินหลายเดือนแล้วบ่แม่นดอก <laughs> เพราะว่าเดือนปานนั้น <laughs> บ่ได้กินโดนแล้วบ่ได้กินโดนแล้ว อืม รู้สึกว่าในปัญหาหลักข่อยเลยล่ะ <laughs> ข้าวเบื่อข้าวเบื่อโอ้ยเนาะขายหน้าขายตา บ่อยากปั่นเนาะมันมุนโพดนะเอาเอา ไปโหลดขอให้มันแซ่บก็พอเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยจ้า อันนี้ก็ใส่ลงไปก่อนเลยนะค่ะอย่าลืม ผงชูรสใครบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า เกลือค่ะวางลงไปเลย น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าเบิดขวดเลยแม่พ่อมาเนาะน้ำปลาร้าข่อยเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวหาน้ำปลาร้ามาเพิ่มก่อน ปลาร้าขวดเบิดเด้อค่ะ ก็เลยใช้ปลาร้าเนาะค่ะปลาร้าที่ข่อยเฮ็ดเจียวบองขายนี่แหละเป็นปลาร้าซับนี่เอามาละลายจ้า ละลายแล้วก็จะได้น้ำปลาร้าแบบนี้จ้า นี่จังสีแห้งแสบแห้งนัวด้วยค่ะ เอาน้ำปลาร้าแบบนี้ไปใส่ในแกงหน่อไม้เราเลย เดี๋ยว ค่อยใส่ค่อยปรุงค่ะ โอ้ยนัวหอม ได้ปลาร้าหน้าปลาร้าหน้าปลาร้าแบบลูกทุ่งสิหอมเนาะค่ะเนาะ ใส่อีกก่อน หอมยั่วยวนใจเหลือเกินอืม เบิ่งแหน่อ่าเดี๋ยวต้มต้มให้ข้าวเบื่อเพิ่นละลายโอ้แล้วว่ามันต้มข้าวใส่หน่อไม้ <laughs> ใส่เห็ดเผาะ <laughs> ไอ้บ่ฮู้คือสิคิดว่าเขาเฮ็ดข้าวต้ม <laughs> ข้าวต้มแบบอีสานโอ้ยเนาะเอาเอาโอ้ยเฮ็ดแบบใดก็ขายหน้าแบบนั้น ชิมรสเอาเด้อค่ะมักรสใด สำหรับเฮือนข่อยก็จะนัวค่ะเน้นนัวเน้นนัวอ้วตัวข้าวเบื่อจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวใส่นี่จักหน่อยก่อน สูตรเด็ดเคล็ดลับจ้าใส่ข้าวคั่วลงไปด้วยจะได้กลิ่นไอของอ่อมค่ะเหมือนแกงอ่อมเนาะ แกงอ่อมอีสาน นี่ อืมหอมดึงรสชาติขึ้นมาเลยบวกกับปลาร้าเอา บวกตัวนำกันอยู่ในนี่แหละเห็นไหมอืม น่ากินเนาะค่ะน่ากินไม่ได้จบกระบวนการนี่นี่เด็ดแบบนี้แล้วชิมรสได้ที่แล้ว ก็เติมผักจ้า ใบชะยาค่ะหรือว่าใบผงชูรสนี่แหละค่ะ ข่อยมากมักใส่ลงไป แล้วก็ผักอีตูค่ะใส่เบิ่งผักอีตูอย่าว่ากันเด้ออันนี้อนาถแน่จักหน่อย <laughs> แหล่ๆดำๆใส่ลงไปปนๆกันลงไปนี่แหละอืม ประมาณว่าเก็บรักษาบ่ดีนะคะได้มาแล้วบ่ได้เอาเข้าตู้เย็นเนาะผักอีตูก็เลยแหล่จักหน่อยบ่เป็นหยังค่ะใส่เอากลิ่นให้มันหอมๆ ไม่ได้แค่กลิ่นอีตัวอีตัวปะนะให้ไม่ได้แค่กลิ่นอีตู <laughs> โอ้ยปวดตัวแห้ง <laughs> ปวดตัวแห้งอีตูกับปวดตัวปนกันเป็นอีตัว ปวดตัวมากเลยจ้าเบิ่งแน่ โอ้ยป่านให้ข้าวต้มข้าวต้มใส่เห็ดเผาะอืมแม่อยากอายแม่ยายดีด้วยนี่ยังไงล่ะ <laughs> เอาโอเคก็ถือว่าสำเร็จแล้วค่ะ <laughs> mission mission complete จ้าแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะค่ะ อ้วตัวเหมือนเดิมแกงงานใดก็อ้วตัวเหมือนเดิมข้าวเบื่อไม่แหลกเหมือนเดิมจ้ารอบนี้ไร้แน่จักหน่อย อ่าเรียบร้อยแล้วแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะจ้า แซ่บๆนัวๆหอมๆปลาร้าเลยจ้า มาเด้อค่ะกินข้าวนำกัน มาจ้ามา ตักเราเด้อบัดนี้ เบิ่งแหน่ อีกแล้วล่ะค่ะข้าวเบื่อบ่แหลก <laughs> ข้าวเบื่อบ่แหลกอืมข้าวเบื่อไม่แหลกนะเป็นแบบอ้วตัวเพราะว่า เอ้าต้มข้าวต้มซะไปต้มข้าวต้มใส่เห็ดเผาะกับหน่อไม้ อืมคือจังเสียจังสำบายใจอืม จะเป็นหยังตำข้าวเบื่อบ่เคยแหลกจ้าเทื่อ จะถามว่าแซ่บบ่แซ่บเด้ แซ่บเด้นี่อืม แซ่บจริงๆเบิ่งแหน่ ตักให้เบิ่งนี่แซ่บเด้นี่แซ่บ ให้เบิ่งภาพไล่แข้งหาหมู่อยากนำอืม เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ น่ากินมากเลยอุ้ย ใส่เห็ดเผาะค่ะเห็ดเผาะเก็บไว้แช่ฟรีซไว้สภาพยังคือเก่าเลยเด้ บ่แม่นว่าบ่แซ่บเด้อ่อนเปาะๆคือเก่าเลยจ้าอืมเบิ่งแหน่ น่ากินมากเลยค่ะแกงหน่อไม้ค่ะใส่เห็ดเผาะค่ะเบิ่งแหน่ฝีมือฉันอวดตัวคือเก่าจ้า มาจ้ามาจ้า เป็นตากินอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะอวดตัวจ้าแซ่บอยู่ค่ะ โอเคเนาะขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาพาเฮ็ดแนวแซ่บๆสู่เบิงสู่กินอีกเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ